สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่Tho Rok Rok Channel นะครับแล้วพบกับผมหางดาบนะครับผมซึ่งในอนาคตช่องTho Rok Rok Channel นะครับจะกลายเป็นช่องหางดาบ Channel นั่นเองนะครับก็ อยู่ในเกม A Story of A Company เหมือนเดิมครับผมก็เป็น part ที่ 4 แล้วนะครับ ก็จะเป็นไงต่อไปเรามาติดตามกันดูต่อเลยนะครับไม่แน่ใจว่าตอนที่ลงคลิปนี้ไปแล้วอ่ะเพื่อนๆจะ เล่นกันจบไปแล้วหรือยังได้ ฉากจบแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยครับก็เอาเป็นว่าติดตามดูนะครับฉากจบในแบบของผมกันด้วยก็แล้วกันนะครับอาจจะได้ฉากจบที่ไม่เหมือนกับเพื่อนๆนะ ลองดูกันเลยครับ ไม่นานต่อมาในลิฟต์ นายไม่มีงานให้ทำหรือไงถึงได้ตามฉันมาเนี่ย House อ๋อใช่เรื่องของชื่อ House นะครับผมอ่านเป็น House มา 3 part แล้วผมไปดูภาษาอังกฤษก็คือเขาชื่อ เขาชื่อ How นะครับ H O W L ครับ How นะครับผมงั้นหลังจาก part นี้ผมจะเรียกเขาว่า How นะ อ่ะครับเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ นายเห็นผีหรืออะไรอย่างนั้นเหรอดูใจไม่อยู่กับตัวเลยอ๋อเปล่าไม่มีอะไรครับตั้งแต่คืนนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นผู้จัดการวาคีนในวันนี้บอกให้ผมระวังกับสิ่งที่ทำกับสิ่งที่พูดหรือเขาหมายถึงเขารู้ว่าคุณบูโน่กำลังทำอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ นี่เอาอะว่าไงนะครับทำไมถึงตามฉันมาผมบอกไปตามตรงเลยดีไหมว่าผู้จัดการให้มาด้วย เพราะว่าผมเป็นห่วงครับ เป็นห่วงเรื่องอะไรล่ะ เป็นห่วงคุณ ชักครับ ไม่จำเป็นหรอกนะมันไม่ได้ไม่จำเป็นนะครับคุณน่ะ คุณน่ะ จะไปคุยอย่างเดียวใช่ไหมครับไม่เอ๊ะทำไมฉันต้องไปพูดด้วยฉันไปทำงานต่างหากล่ะอ๋อ คำตอบธรรมดาแบบนั้นทำเอาผมตกใจหมดเลยอะ ถ้าเกิดนายจะเริ่มจู้จี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับนายก็คงมีเวลาว่างเยอะเกินไปแล้วล่ะ ผมมีอะไรให้ทำอีกตั้งเยอะแต่ที่ผมตามมาเพราะว่าเป็นห่วงนะ ติงต้องนะ แต่พอลองคิดดูอีกทีแล้วนายเริ่มเอาแบบฉันแล้วนี่นา ยังไงเหรอครับนายเริ่มเป็นพวกนอนดูดเงินเดือนแล้วไงล่ะ <laughs> ชั้น2นะครับ ไปกันเถอะอ่ะโอเคครับ หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่นานต่อมาชั้น2ทีมจัดซื้อ ตั้งแต่ได้เข้ามาที่บริษัทนี้ผมเคยลงมาที่นี่แค่ไม่กี่ครั้งเองอะบรรยากาศต่างกับทีมของเราจริงๆอะหรือว่าพวกเขาไม่ได้มีต้นไม้ หรือเปล่านะ มันดูเงียบแล้วก็อึดอัดจังอะ เฮาส์กวาดตามองออฟฟิศอย่างละเอียด เอ้ย มีใครบางคนรีบปิดถ้วยของตัวเอง อะ เฮาและพนักงานสบตากัน ฮัทเชย เป็นอะไรไหมทำไมอยู่ดีๆถึงจามล่ะ ไซนัสน่ะจมูกฉันมันคันๆน่ะมันก็มีเหตุผลอยู่อ๋อ ถ้ารู้สึกว่ามันแย่ลงก็ไปร้านยานะ มีใครบางคนเดินมาหาชักและ เฮาส์อีกแล้วอ่ะเฮา มาแล้วสินะโอ้ดูสิว่าใครผู้ช่วยผู้จัดการลามจากรอบสมัครเดียวกันนี่เอง ผู้ช่วยผู้จัดการลามก้าวถอยหลัง เดี๋ยวก่อน พวกเราไม่ได้เจอกันตั้งพักหนึ่งแล้วไม่ดีใจหน่อยเลยเหรอที่ได้เจอกัน พวกเขามาจากรอบสมัครเดียวกันสินะ ผ่านไปพักหนึ่งแล้วนายก็ยังไม่เคยเปลี่ยนไปเลยยังไม่มีระดับเหมือนเดิมเธอต่างหากที่ปากร้ายไม่เคยเปลี่ยน ตะกี้หมดขึ้นก็เลยย้ายมาตรงนี้ ไม่เป็นไรพอดีอัดคลิปอยู่เดี๋ยวตัดเอา ฉัน ถึงไหนแล้วเนี่ย ดีแล้วที่นายยังสบายดีฉันสบายดีตลอดนั่นแหละข่าวลือแพร่ไปทั่วแล้วข่าวลืออะไรเหรอ ทีมของนายกำลังจะหายไปนั่นนับว่าเป็นข่าวลือด้วยเหรอก็จริงเพราะมันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นมาตลอด รอเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันไปเอาอะไรมาให้ดื่มฉันขอน้ำทับทิมพิเศษทับทิมได้ไหมล่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการลามลุกจากที่นั่งของเธอ โอ้ จะกลั้นใจทำไมผมไม่ได้ตั้งใจทำซะหน่อย แต่บรรยากาศในนี้มัน ก็พอเข้าใจอยู่เพราะก็ได้เจอกับหนึ่งในราชาน้ำแข็งของบริษัทเราด้วยอีกคนคือใครเหรอครับนายก็เห็นเขาทุกวันอยู่แล้วคนที่ผมเห็นทุกวันคือใครเหรอ ผู้จัดการอาวุโสบรูโน่ไง <laughs> ลามเย็นชาพอๆกับบรูโน่เลยนะ คุณลามก็ฟังดูเป็นคนเข้มงวดนะครับใช่ไหมตอนที่ฉันคุยกับเธอครั้งแรกฉันก็นึกว่าเธอเป็นฝาแฝดของบรูโน่ซะอีก <laughs> ฝาแฝดงั้นเหรอคุณลามดูเป็นคนเข้มงวดแต่ผมพนันได้เลยว่าเธอก็ทำงานได้ละเอียดเป๊ะเหมือนกัน ไม่นานต่อมา ฉันพูดไม่เคลียร์เหรอว่าฉันจะไม่ยืนยันออเดอร์เพิ่มเติมผ่านทางมือถือถ้าเกิดใบออเดอร์จริงมาวันถัดไปแล้วก็ เธอก็รู้ว่ารอบนี้มันเป็นสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ฉันก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกแต่สถานการณ์มัน ชักเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะเอาแต่ทำงานตามกฎเกณฑ์ของตัวเองมันยุ่งเหยิงนะ พูดแรงจังเลยนะ ถ้าเกิดนายทำงานแบบไม่ใส่ใจงานก็จะออกมายุ่งเหยิงแล้วทีนี้ก็ต้องทำงานอีกกองเพื่อขจัดความยุ่งเหยิงที่นายก่อ อ๋อ มีคนที่จัดการคุณชักอยู่หมัดด้วย ผู้จัดการอาวุโสบรูโน่กับผู้จัดการที่ไม่ติดกับคุณลามเลย ชักสะกิด House How อะไรเหรอครับ ช่วยฉันหน่อยสิยังไงเหรอครับ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะเป็นแนวป้องกัน ไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะเป็นแนวป้องกันให้ฉันเหรอเปล่านะครับ พวกนาย ครับ ฟังนะ ทีมจัดซื้อได้รับออเดอร์เพิ่มเติมก็จริง แต่ไม่มีใครรายงานฉันเลยฉันโทรไปแล้วจริงๆนะ แถมยังส่งใบออเดอร์ให้ตอนเช้าด้วยซ้ำอ่ะ จำได้ไหมว่าโทรมาเมื่อไหร่ ประมาณตีหนึ่งมั้ง ตีหนึ่งยังมีคนเข้ากะเวลานั้นอยู่หรืองั้นเหรอ ฉันขอตรวจสอบดูก่อนนะ ผู้ช่วยผู้จัดการลำกลับมาพร้อมกับเด็กฝึกงานของทีมจัดซื้อ ตอนที่เธอเข้ากะเวลานั้นเธอได้รับสายจากทีมฝ่ายขาย3บ้างไหม คือว่าฉันไม่แน่ใจ เด็กฝึกงานของทีมจัดซื้อเหลือบไปมองที่ชักเธอดูประหม่าจังเลยอะ แต่ก็เข้าใจคนที่ประหม่ากับ เข้าใจอยู่ที่ประหม่ากับสองคนนี้นะ ไม่ต้องห่วงเขาไม่ได้น่ากลัวหรอกนะ เอ๊ะ เด็กฝึกงานทีมจัดซื้อก้าวถอยหลัง House ดูเหมือนว่านายจะทำให้เธอประหม่ากว่าเดิมนะ ผมพูดจริงนะไม่ต้องกังวลหรอก เอาไม่ แต่ว่านะ เสียงเธอมันฟังดูคุ้นๆยังไงไม่รู้ จำได้แล้ว เป็นเสียงแบบเดียวกับที่คุยกันล่าสุดเลย มันไม่ใช่ หมายความว่ายังไงคือไม่ เสียงก้องของเธอมันชัดขนาดนี้ เขาจำเสียงที่คุยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ด้วยเหรอ ถ้าเป็นหูของคุณชักแล้วก็เขาไม่โกหกหรอกครับ เพราะขนาดถ้าเขายุ่งอยู่ในออฟฟิศ ถ้าเกิดเขาได้ยินเสียงฝีเท้า เขาก็สามารถบอกได้ตลอดว่าเป็นใคร พวกเรายังเคยพนันกันด้วยกาแฟด้วยซ้ำหยุดเลย ไม่ต้องลงรายละเอียดลึกก็ได้ ผมแค่จะบอกว่าหูของคุณชักมันแม่นยำมากต่างหากแหละ ถ้าเกิดทั้งคู่ยืนกรานขนาดนั้น ผู้ช่วยผู้จัดการลามมองไปที่เด็กฝึกงานทีมจัดซื้อ เธอไม่ได้ยินอะไรเลยจริงๆเหรอ รู้ไหมว่าสิ่งที่เธอกำลังจะพูดมันสำคัญมากแค่ไหน ฉันจำรายละเอียดไม่ค่อยได้ แต่ฉันคิดว่าฉันก็รับสายอยู่ แต่ว่าตอนนั้นฉันง่วงมาก มันเป็นความผิดพลาดที่หนักเกินกว่าจะอ้างว่าง่วงนอนนะ มันเป็นครั้งแรกที่ฉันเข้ากะกลางคืนน่ะ ฮะ ครั้งแรกแล้วง่วงนอนเหรอ ทำไมมันฟังดูเหมือนข้ออ้างสำหรับฉันมากกว่า ฉันรู้สึกไปคนเดียวเหรอ ฮาวว่าไง ชักที่รู้สึกหงุดหงิดกำลังส่ายหางไปมาอย่างรวดเร็ว แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกหรอครับ ฉันรู้สึกกลัว เธอกลัวฉันเหรอ ไม่ใช่ ฉันกลัวว่าจะโดนจับได้เรื่องที่ตัวเองทำผิด การต่อสัญญามันก็จะยาก แล้วก็จะได้มาฝึกงานที่นี่เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมยังจำตอนที่ผมเป็นเด็กฝึกงานได้อยู่เลยผมกลัวทุกอย่างไปหมดว่าไม่ว่าจะทำพลาด ผมกลัวทุกอย่างไปหมดว่าจะทำผิดพลาดหรือเปล่า แต่ว่านี่ก็ไม่ใช่ความผิดพลาดเล็กน้อยเลย เธอคงจะรู้สึกกลัวน่าดู ถึงแบบนั้นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะโอเคที่เธอจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะ ผู้ช่วยผู้จัดการชักหรือแม้แต่กระทั่งทีมของเราอาจจะต้องรับผิดแทนด้วยซ้ำอ่ะ แต่ถึงแบบนั้นพวกเราก็ต้องจัดการปัญหากันให้ได้มันเป็นความผิดพลาดของเธอ เฮ้อ รู้สึกเหมือนกำลังรังแกเด็กใหม่อยู่เลย ฮาวพอแล้วล่ะ แต่เธอยังไม่ขอโทษเลย เธอไม่รู้หรอว่ามันเป็นความผิดของตัวเอง หรือว่าแค่ไม่อยากยอมรับมัน ปล่อยไว้แบบนี้จะดีหรอครับ พวกเรารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีเหตุผลที่ต้องสานต่อเรื่องนี้อีกแล้ว เฮ้อฉันควรที่จะไปโน้มน้าวให้ลูกค้าเปลี่ยนใจดีไหมนะ ไม่เคยเห็นด้านนี้ของคุณชักมาก่อนเลย นึกว่าเขาอยากจะได้คำขอโทษซะอีก แต่เขายกลูกค้ามาเป็นอันดับแรก ชัก ฉันจะขอโทษเอง ความผิดพลาดของรุ่นน้องในทีมก็คือความผิดของฉัน เธอเพิ่งเข้ามาในทีมเธอยังไม่รู้อะไรมาก แค่นี้ก็ดีพอแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะได้รับคำขอโทษจากผู้ช่วยผู้จัดการลาม กลับกันฉันคิดว่าฉันจะเป็นฝ่ายขอโทษ ในเวลาแบบนี้จะพูดเล่นได้อีกเหรอ ยิ่งสถานการณ์เลวร้ายแค่ไหนยิ่งจำเป็นที่จะต้องมีอารมณ์ขันให้มากเท่านั้น สมแล้วที่เป็นคุณชักอะที่ไม่สูญเสียอารมณ์ขันไปเลยอะ เขาขจัดความตึงเครียดได้ในชั่วพริบตา แล้วเกิดอะไรขึ้นกับใบออเดอร์เหรอครับ คุณชักบอกว่าเขาส่งมาเมื่อตอนเมื่อเช้านี้ ฉันส่งมาให้พร้อมกับเอกสารที่จำเป็นทุกอย่างเลยนะไม่ใช่ความผิดของฉันนะ ฉันส่งต่อให้ผู้ช่วยผู้จัดการร้านทันทีเลยนะ ฉันก็ได้ออเดอร์จากทีมที่3อยู่หรอกนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเขียนถึงโรงพยาบาลซีเวอร์เลย ฉันว่าฉันก็ส่งไปให้แล้วนะ แต่รามไม่โกหกหรอกเกิดอะไรขึ้นกันนะ เอกสารมันก็คงเดินหนีเองไม่ได้ด้วย ไม่ใช่ฉันนะ พอกันเท่านี้ดีกว่า เนื่องจากเห็นได้ชัดว่าครั้งนี้เราเป็นฝ่ายผิด ฉันจะช่วยแก้ปัญหาเอง ฮ่า ขอบคุณมากเลย ถึงมันจะมีอะไรบางอย่างที่แปลกๆ แต่สุดท้ายผมก็ว่ามันก็ออกมาโอเคนะ งั้นก็ไปกันเถอะ ฮาวมองหันกลับไปเขาเห็นผู้ช่วยผู้จัดการรามดูสับสนเล็กน้อย บ่าย 2:50ที่ออฟฟิศ ดูเหมือนว่าสัญญาของผู้ช่วยผู้จัดการชักจะโอเคแล้วส่วนผม คงได้ทำโอทีแน่ ทริปน้อยๆของการไป หาทีมจัดซื้อกินเวลามากเลยเฮ้อ เอาเป็นว่าเริ่มทำงานแทนที่จะนั่งถอนหายใจดีกว่า จากผู้ช่วยผู้จัดการ ข้อความในเวลาแบบนี้เนี่ยนะ ไม่ใช่เรื่องดีแน่ งานอีกแล้วเหรอ ฮาวเช็คข้อความของแอปบริษัท อ่ะ นี่มัน เกมบันไดเสี่ยงโชค จะได้เอาไว้ทำให้พวกเราตื่นตอนง่วง อ่ะแหมผู้ช่วยผู้จัดการ เกมบันไดเสี่ยงโชคอีกแล้วเหรอ อีกแล้วที่ไหนล่ะ วันนี้เพิ่งครั้งแรกต่างหาก รู้ไหมว่ายังอยู่ในเวลาทำงาน จะมีใครไม่รู้บ้างล่ะ ฉันก็แค่อยากจะบอกว่าพวกเราควรจะพักเบรกเพื่อให้สดชื่นกันบ้าง ปกตินายก็พักเบรกทั้งวันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย นี่ฉันจริงจังอยู่นะเนี่ย ฉันต้องไปหาทีมจัดซื้อตั้งแต่เช้าแล้วก็ขยันทำงานจนหางจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย กำลังสงสัยอยู่เลยว่าทำไมวันนี้เขาถึงไม่ส่งเกมมาให้เล่น พักหลังมานี่คุณชักติดเกมบันไดเสี่ยงโชคมาก ถ้าเขายังติดพนันอยู่แบบนี้ผมคงได้รายงานเขาแน่ อินโลก็อยู่ในนี้แล้วใช่ไหมอ่ะครับ อ่ะผู้จัดการล่ะ คงไม่ได้มีอะไรเล่นตุกติกกันใช่ไหมอ่ะแหมผู้จัดการก็จะเล่นด้วยเหรอคะฉันก็อยากได้กาแฟฟรีเหมือนกันอ่ะแต่ก่อนพวกเราเล่นกันแค่ไม่กี่คนน่ะ แต่ถ้าทุกคนเล่นแบบนี้ถ้าผมได้เป็นคนเลี้ยงครั้งนี้ ผมคงจะต้องซื้อกาแฟให้กับทุกคนกระเป๋าตังค์แสนน่าเศร้าของผม เอาละฉันสร้างบันไดแล้วทุกคนเลือกเลขได้เลยอ่ะ สี่ ผู้จัดการอาวุโสฉันต้องเลือกด้วยเหรองั้นเดี๋ยวเลือกให้แล้วกัน ผู้จัดการอาวุโสเลข1 <laughs> ยังไงฉันก็รู้แล้วว่านายจะเลือกเลขนั้นน่ะ แล้วผมเลือกเลขไหนดีนะ ฉันขอเลข6โอ้ไม่นะ2แล้วกัน ให้ผมเลือกก่อนเหรอ ตามสบายเลยงั้นผมขอเลข2แล้วอินโลว่าไงล่ะผมขอเลข3ครับงั้นหัวหน้าเลมี่ก็เลข5สินะเอาล่ะมาเริ่มกันเถอะ ทำไมผมถึงตื่นเต้นขนาดนี้นะขอร้องไว้ชีวิตกระเป๋าตังค์แสนเศร้าของผมด้วย เลข1เลข1ก็ผู้จัดการอาวุโสจริงเหรอเนี่ย ผู้จัดการอาวุโสขอบคุณสำหรับกาแฟนะ บูโน่จ้องชักโดยไม่พูดอะไร เฮ้ยอย่ามองแบบนั้นสิฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าเลข1จะได้เป็นคนเลี้ยง ช่างมันเถอะ นายเป็นคนเลี้ยงเพราะงั้นเอามา บูโน่ยื่นกระเป๋าตังค์ให้ชักได้กระเป๋าเงินผู้จัดการอาวุโสมาแล้วเลือกได้ตามใจชอบเลย อเมริกาโน่เย็นเพิ่ม double shot เวนติ งั้นผมไม่ต้องเกรงใจผู้จัดการอาวุโสหรอกหาขนมกินกันด้วยดีกว่าใครจะไปรู้เราจะมีโอกาสกันแบบนี้อีกเมื่อไหร่ งั้นผมขอจัดเต็มกับเครื่องดื่มหน่อยนะครับเฮ้ยเยี่ยมเลยทุกคนเลิกกันได้แล้วสินะเอาละฮาว อ่ะครับไปกันเถอะ ถ้าไปเอาคนเดียวมันลำบากนะคุณชักก็แค่อยากไปเดินเล่นนั่นแหละ ไม่นานต่อมาคาเฟ่ใกล้ๆฮ่าฮ่า นายดูมีความสุขนะ ครับเพราะผมเอาตัวรอดจากเกมบันไดเสี่ยงโชคได้ นี่นายเป็นคนแบบนี้งั้นเหรอเนี่ย คือช่วงหลังมานี้
When was the last time you saw her? All right, yes.
โฆษณา คือช่วงหลังมานี้ผมมีบินเพียบเลยอ่ะ และตอนนี้ทีมของเราก็กำลังโดนยุบทุกวอนก็เลยมีค่า ทุกคนตอนนี้ก็กำลังพยายามกันอยู่ คุณชักโอเคหรือเปล่าครับฉันน่ะเหรอ คุณชักยังดูชิวๆอยู่เลยอ่ะพอเป็นเรื่องเงินแล้วฉันก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่หรอก อย่างที่ผมคิดเอาไว้เลยทำไมถึงคิดไว้อย่างนั้นล่ะ หัวหน้างานเลมี่บอกว่าคุณชักใช้ของแพงเป็นส่วนใหญ่ยกเว้นเสื้อผ้าตัวเอง เลมี่พูดแบบนั้นเหรออย่างนาฬิกาหรือกระเป๋าเดินทางของคุณ ตาดีอยู่นะเนี่ยฉันก็ไม่ได้รวยหรอกพ่อแม่ฉันต่างหากฉันได้อะไรหลายอย่างจากพวกเขา ดูเหมือนว่าคุณชักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่นะ คงใช้เวลาสักพักถึงจะได้ออเดอร์ของเรามานั่งกันเถอะครับตรงไหนดีนะ ฮาวกวาดตามองในคาเฟ่คนคนนั้น ที่เจอเราในออฟฟิศทีมจัดซื้อวันนี้นี่ เหลือแค่ที่นั่งตรงนั้นน่ะ ชักเดินไปที่นั่งที่ยังว่างอยู่คงนั่งได้ละมั้ง ผู้ช่วยผู้จัดการว่าฉันหูฉีกเลยอ่ะแต่ว่าทีมฝ่ายขายก็กำลังจะตายอยู่แล้วใช่ไหม ทีมฝ่ายขาย3เธอกำลังพูดถึงทีมพวกเราอยู่งั้นเหรอ พวกนั้นเห็นใจคนอื่นบ้างไม่ได้หรือไงอ่ะฉันอุตส่าห์พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะได้มาที่นี่นะ ถึงจะมีฝีมือเหมือนกันก็เถอะแต่เพราะไอ้นโยบายสนับสนุนไฮบริดนั่น มาทำให้ฉันหางานยากได้ถึงขนาดนี้ฉันอยากให้พวกเขาจัดการกับทีมทดลองสักที ดูเหมือนว่าเธอกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะครับ เธอพูดลับหลังเราสินะ จะไม่เห็นได้เลยว่าพูดเก่งขนาดนี้ ก่อนหน้านี้ยังเห็นทำตัวเงียบไม่กล้าพูดอยู่เลย อยากให้ผมพูดอะไรหน่อยไหมทำไมล่ะก็เพราะว่าผมจะไม่คุยได้ไงว่าทำไมเธอถึงมาพูดลับหลังแบบนี้ปล่อยเธอไปเถอะ แล้วคุณชักจะทำยังไงเหรอครับทำเป็นไม่สนใจจนกว่าเราจะได้ออเดอร์นะ ครับ ทั้งคู่นั่งที่โต๊ะว่าง คุณชักจะรู้สึกโอเคไหมนะ ทั้งเรื่องที่ทีมจัดซื้อกับตอนนี้ทำให้เขารู้สึกแย่น่าดูปกติเขาคงจะโกรธนะ ไม่นานต่อมาในลิฟต์ ชั้น13ถึงแล้วครับ หลังจากที่พวกเราได้บังเอิญได้ยินผู้หญิงที่คาเฟ่นั่น ระหว่างทางที่กลับคุณชักก็ไม่ได้พูดอะไรเลยแม้แต่น้อย ชักหยิบแก้วกาแฟของตัวเองเอ๊ะ ไปออฟฟิศก่อนเลยแล้วคุณชักล่ะฉันจะไปสูบบุหรี่หน่อย ฮาวเลือกที่จะอยู่บนลิฟต์ ทำไมยังไม่ไปล่ะถ้าเกิดผู้จัดการอาวุโสมาเห็นนายขวางประตูแบบนี้เดี๋ยวก็มีปัญหาว่าเสียมารยาทหรอก ผมก็อยากสูดอากาศข้างนอกเหมือนกันอะ แล้วกาแฟล่ะ แค่แป๊บเดียวเองครับ เดี๋ยวถ้าน้ำแข็งละลายก็ไม่อร่อยหรอกมันละลายแล้วครับ แล้วแต่ฮาวเลย ประตูลิฟต์ปิด ผมปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวไม่ได้เขาทำตัวไม่เหมือนปกติ ดาดฟ้า สายลมที่พัดมาเมื่อวานยังฤดูใบไม้ผลิอยู่เลยแต่วันนี้เหมือนหน้าร้อนกำลังจะมาแล้วไงยังไงอย่างนั้นเลย วันนี้อากาศดีจังนะครับใช่มา อารมณ์เสียในวันดีๆแบบนี้ก็คงเสียดายน่าดูแต่เธอก็ไม่ได้พูดผิดหรอก ไม่มีทางที่เขาจะรู้สึกโอเคอะ ผู้หญิงคนนั้นจากทีมจัดซื้อพูดจาล้ำเส้นเกินไป ถ้าอยากจะพูดลับหลังอย่างน้อยก็ไปให้ไกลจากออฟฟิศก็ดี ชักหยิบบุหรี่ขึ้นมา ทำไมนายถึงดูโกรธจัง คุณชักไม่โกรธเหรอ มีอะไรให้โกรธล่ะ คิดว่าไม่มีคนไหนพูดถึงเรื่องแย่ๆกับหัวหน้าของตัวเอง แบบลับหลังเหรอ ฉันก็พูดอะไรหลายอย่างกับผู้จัดการอาวุโสเหมือนกัน แต่คุณชักก็ไม่ได้พูดตรงๆ ใช่ แล้วมันก็เสียมารยาทด้วย เธอไม่ควรพูดอะไรแบบนั้นกับถัดจากออฟฟิศของเรา ผมก็ว่างั้นน่ะ มันเลยทำให้ผมโกรธ แต่ถ้าคุณชักไม่โกรธก็ทำไมนายถึงโกรธล่ะ ก็เพราะว่าเธอว่าทีมของพวกเราอ่ะ คือผมถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปได้ยินเข้าอ่ะ มันก็คงจะไม่เป็นแบบนี้อ่ะ แต่ผมได้ยินไปแล้วไง แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ปกติอะที่ผมจะโกรธ อ๋อ มันก็แค่บางครั้ง เรารู้สึกว่ามันเปล่าประโยชน์นะ ขยันทำงานได้ผลงาน ทำชื่อเสียงให้ดีเพื่ออะไรกัน สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน อาจจะเพราะแบบนั้น ไม่ว่าใครจะพูดอะไรมา ฉันก็ไม่รู้สึกอะไรอีกแล้วล่ะ เออ ถ้าเกิดได้ยินอะไรแบบนั้นแล้วไม่รู้สึกอะไร คงผ่านเรื่องแบบนี้มาก่อนแน่ๆ รู้สึกสงสารจัง อีกอย่างเธอเป็นแค่เด็กฝึกงานด้วย แล้วเธอก็บอกว่าที่นี่มันไม่ง่ายนะ ที่จะได้มาทำงาน ถ้าเกิดว่าเธอได้รับการประเมินต่ำเพราะว่าฉัน โรคกลัวไฮบริดของเธออาจจะอาการหนักกว่าเดิม ตอนนี้ก็ดูหนักมากแล้วนะครับ ก่อนที่ฮาวจะมาทีม3 ฉันเคยมีรุ่นน้องอยู่คนหนึ่ง เขาทำงานราวกับทุ่มเทชีวิตให้บริษัท แต่ว่าเขาดันไปทำอะไรบางอย่างพลาดเล็กน้อยเท่านั้น ทุกคนเอาแต่วิจารณ์เขาราวกับว่าความผิดนั้นมันเป็นตราบาป ขนาดเพื่อนฝูงไฮบริดของเขาเองยังไม่ช่วยเลย และตอนนั้นฉันก็นึกขึ้นได้ มนุษย์กับไฮบริดก็เหมือนกัน ฉันพยายามช่วยเต็มที่แล้ว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ พูดตามตรงนะ ฉันไม่สนด้วยซ้ำว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับทีม ฉันเอาแต่ใช้ชีวิตไปวันๆ เดินไปทีละก้าว ถ้ามันไม่มีที่ให้ฉันเดินไปต่อ ฉันก็จะหาที่ใหม่ และถ้าฉันติดโคลน ฉันก็จะหาที่ใหม่เหมือนกัน การใช้ชีวิตแบบนั้นมันทำให้เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน ผมเข้าใจที่เขาพูดแต่ว่า ความสนิทลดเลย ทุกคนในทีม3กำลังพยายามอย่างหนักเพื่ออนาคตที่ดีของตัวเองอ่ะ กล้าดียังไงที่ผู้หญิงคนนั้นมาหาว่าพวกเราคือทีมทดลองที่ได้สิทธิพิเศษ เพราะงั้นในเวลาแบบนี้พวกเราถึงควรร่วมมือกันน่ะ และพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเราไม่ได้อ่อนแอถึงขนาดที่จะต้องโดนยุบทิ้งซะหน่อย เหนื่อยจังเลย เมื่อไหร่จะจบวันเนี่ยอีกไม่ถึงชั่วโมงครับ งั้นเหรอ วันนี้ออกให้ตรงเวลาดีกว่า ปกติคุณชักก็ออกตรงเวลาทุกวันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ฉันไม่อยากจะอยู่เลยเวลากว่าวินาทีเดียวด้วยซ้ำ <laughs> ฉันทำอะไรผิด ผู้จัดการ ฉันพยายามเอาตัวรอด ฉันมีครอบครัวที่ต้องดูแล บรูโน่นายพยายามจะทำอะไรกันแน่ เกิดอะไรขึ้น เสียงเหมือนผู้จัดการเลย และผู้จัดการอาวุโส 4:05ที่ออฟฟิศ ฮาวเดินไปหาอินโลที่กำลังดูกังวลอ่ะฮาวเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆผู้จัดการอาวุโสบรูโน่ก็เข้ามาคุยกับผู้จัดการแล้วก็แล้วผู้จัดการก็ขึ้นเสียงแบบนั้นน่ะดูเหมือนว่าอีโลก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ บางทีหัวหน้างานเลมี่อาจจะรู้ ตายแล้วทั้งคู่ใจเย็นๆกันก่อนนะคะ ฉันเอากาแฟมาให้แล้วมีปัญหาอะไรกัน ปัญหาเหรอ ถามบรูโน่ดูสิ ถามว่าทำไมเขาถึงจะทะเลาะกับฉัน ผู้จัดการอาวุโสเกิดอะไรขึ้น นายไม่เคยหาเรื่องใครมาก่อนนี่ เฮ้อ ทำไมเขาถึงมองมาที่ผมล่ะ วันนี้ผมทำอะไรผิดไปเหรอ นายจะมองฮาวทำไม วันนี้เขาอยู่กับฉันทั้งวัน ดูเหมือนว่าผู้จัดการจะทำข้อตกลงกับทีมหนึ่ง ข้อตกลง ผู้จัดการอาวุโสบรูโน่ ข้อตกลงอะไรครับ ข้อตกลงเกี่ยวกับยอดขาย มันคืออะไรเหรอครับ ผมก็ไม่รู้อะแล้วมันมีอะไรผิดหรือไง ฉันก็ต้องเอาตัวรอดเหมือนกันนะ ฉันบอกเขาว่าจะยื่นสัญญาที่เรามีให้กับทีมหนึ่งเพื่อแลกกับตำแหน่งในทีม แล้วทีม3ล่ะครับ ทีม3หมดหวังแล้ว พวกเธอก็รู้ คิดว่าการเพิ่มยอดขายของเราเป็น2เท่ามันเป็นไปได้เหรอ ถ้ามันทำได้ขึ้นมาครั้งหน้า ครั้งต่อไปพวกเราจะทำไงกันต่อ คิดว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกหรือไง พวกเธออาจจะคิดว่าฉันใจร้าย แต่รอมีลูกก่อนเถอะ ฉันเป็นเสาหลักของบ้านที่ต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง ไม่คิดเลยว่าผู้จัดการจะคิดแบบนี้ คิดว่าฉันงี่เง่าใช่ไหม ขนาดผู้จัดการอาวุโสบูโน่ยังแอบคุยลับๆกับผู้จัดการวาคีน เดี๋ยว อ่ะจริงเหรอ อ่ะตายแล้วผู้จัดการอาวุโส ผู้จัดการวาคินกับผู้จัดการอาวุโสบูโน่แอบคุยกัน เขากำลังพูดถึงที่ทั้งคู่คุยกันในตอนนั้นเหรอ ตรงนั้นเลย2 คืนที่แล้ว ทั้งคู่ดูคุยกันสนิทมาก นายแอบไปซุบซิบอะไรลับหลังฉันกันแน่ นายไม่ได้ทำข้อตกลงเหมือนกับฉันเหรอ ถ้าบรูโน่ทำข้อตกลงได้ทำไมฉันจะทำบ้างไม่ได้ เข้าใจผิดแล้วเข้าใจผิดแล้วครับ เกิดอะไรขึ้น ฮาวไม่จริง นี่พวกเธอรวมหัวกันเหรอ อะ <laughs> ทำไมมีเราอยู่ในนั้นน่ะ จบบทที่4นะครับ โอเค เดี๋ยวผมกด เซฟไว้ตรงนี้นะครับผม ก็จบบทที่4แล้วนะ เหลืออีก3บทนะครับ ก็จะพยายามให้ จริงๆผมอยากให้มันจบเป็นบทๆนะ แต่ว่าเนื้อเรื่องมันน่าจะยาวไปหน่อย เนื้อเรื่องเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับโอเค ก็เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปสถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆแล้ว แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่องนะครับ เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปรวมถึงเนื้อเรื่องนะครับของ เกมนี้กันต่อด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า <laughs> โอเคครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ